เกิดอะไรขึ้น JYP แถลงศิลปินสาวคนนี้ต้องพักรักษาตัวทำแฟนทั่วโลกเป็นห่วง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน JYP Entertainment ได้ออกแถลงการณ์ยืนยันว่า ซานะ มีผลตรวจเป็นบวกสำหรับโควิด สิบเก้า คำชี้แจงของฉลากมีดังนี้ นี่คือ JYP Entertainment เราเสียใจที่ต้องแจ้งให้คุณทราบว่า ซานะ สมาชิก TWICE มีผลการตรวจโควิดเป็นบวกในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หลังจากการทดสอบ พี ซี อาร์ สำหรับการเดินทาง ซานะมาถึงญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน และได้รับการปล่อยตัวจากการกักตัวในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ผลการทดสอบเป็นลบสำหรับการทดสอบ พี ซี อาร์ ครั้งสอง ขณะอยู่ที่ญี่ปุ่นสมาชิกทุกคนทำการทดสอบแอนติเจนทุกวัน และทดสอบทั้งหมดเป็นลบในช่วง สาม วันของคอนเสิร์ต ซานะได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครั้งที่สาม และขณะนี้อยู่ระหว่างการกักตัวและพักฟื้นตามแนวทางการควบคุมโรค สมาชิกอีก แปด คนมีผลตรวจเป็นลบและเดินทางออกจากประเทศญี่ปุ่น เราขอโทษอย่างจริงใจที่ทำให้เกิดความกังวลกับแฟนๆ และผู้ที่เกี่ยวข้องกับ JYP Entertainment จะให้ความสำคัญกับสุขภาพของศิลปินเป็นอันดับแรก และจัดเตรียมทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วของศิลปิน ขอบคุณ